ไม่อยากเจอคนอยากจะหลบปุ๊บเลยนะจะมี นะ ไปเดี๋ยวพาเดินจงกรมเพื่อนเห็น สองสามวันผ่านไปเพื่อนเห็นหน้านี่เพื่อนเซ็งมากเลยว่า พวกเพื่อนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปด้วย มันมาให้แล้วไปทางนั้นแล้วท่าน เตรียมตัวรับมือด้วยนะ พกอาวุธไปด้วยหรือเปล่ามีไม้ท่อนหนึ่ง นะไปแล้วไปแล้ว ทีนี้พอความรู้ยิ่งมันมันเกิดขึ้นเนี่ย ภายในใจเนี่ยมันจะเอาธรรมอย่างเดียวเลยนะ เอาธรรมเป็นที่ตั้ง นะความรู้ยิ่งเอาธรรมเป็นที่ตั้ง นะพอไป นะ ใครที่ไม่เป็นธรรมก็จะ ของขึ้นเลย มันจะไวมากของขึ้นเลยจะทุกข์ นะทุกข์เพราะอะไรรู้ไหม ทุกข์เพราะคน ไม่สนใจในการขวนขวายในการปฏิบัติมองเห็นเขาแล้ว รู้สึกว่า น่าสงสารอะไรเงี้ย ทุกข์ไปกับเขา นะ อยากจะแนะนำให้เขาได้ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ตัวเองได้มีโอกาส เกิดมาเจอ คำสอนแล้วนะ อยากจะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้ นะ แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย สำหรับผู้ศึกษา อย่างที่บอกข้อดี คือการที่เรายังฟังครูบาอาจารย์อยู่ จุดนี้จะเป็นจุดพลิกทุกอย่างเลย นะจุดนี้คือจุดที่จะพลิกทุกอย่างเลย นะการปฏิบัติเนี่ย เราจะสังเกตได้ไงว่า เราจะสามารถปฏิบัติธรรมคือไม่วิปลาสอะ เรียกยังไงถึงจะดูยังไงถึงจะว่าไม่วิปลาส ถ้าคนที่วิปลาสเนี่ยคือคนที่ไม่สามารถรับฟัง คำของพระพุทธเจ้าได้แล้ว เพราะความรู้นั้นมันจะเป็นอิสระหลุดพ้นออกไป นะไม่ฟังธรรมครูบาอาจารย์ ว่าสเปรย์เสียงหล่อหรือเปล่าเนี่ย เอาเสียงธรรมดาเนาะ อันนี้เสียงหล่อเด้ อันนี้เสียงธรรมดาเอาเสียงธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ใช่ไหมใช่อยู่ จุดที่เราจะพึงถึงความเป็นปกติคือ ไม่เกยไม่เลยโค้งเรียกว่าวิปลาสนั่นคือฟังครูบาอาจารย์นั่นเอง นะสามารถฟังครูบาอาจารย์สามารถเรียนรู้นะครูบาอาจารย์ท่านจะเช็ค ว่ามันกลับมาเป็นปกติแล้วหรือยัง นะ บางทีท่านก็จะตามใจ บางทีท่านก็จะไม่ตามใจ นะท่านอยากเห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น นะเห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน ในคนที่ฝึกฝน บางครั้งถีบเลยนะ เอาตีนถีบตีลังกาไปนู่นเลย <laughs> หัวเซ้ยถือถีบ <laughs> นะ แล้วคนธรรมดาก็จะโกรธ นะหัว เซ้ยถือถีบ <laughs> เอาตีนยันไปนู่นตีลังกาไปนู่น <laughs> นะ เราก็จะรอฟังครูบาอาจารย์ว่าครูบาอาจารย์จะพูดอะไร นะครูบาอาจารย์ท่านจะบอกท่านจะแนะนำอะไรคนที่ยังฟังครูบาอาจารย์ได้อยู่ไม่เข้าข่ายวิปลาส เห็นไหม แต่ถ้าไม่ฟังครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเหมือน ฟังเทศครูบาอาจารย์บางทีก็อยากจะเทศแทนครูบาอาจารย์ลองสังเกตดูก็ได้นะ ภาวนาไปโอ้ยอาจารย์เทศไม่ได้เรื่องเลยเราเทศดีกว่า พวกยายะจะมันจะเป็นมันจะมีตัวนี้แทรกเข้ามาในใจ มันจะดีกว่า นะมันจะมีความคิดที่มันปรุงไปว่าเราดีกว่าเหนือกว่านี่ นะดีกว่าเหนือกว่าเวลาที่เราไปเจอคนที่ดีกว่าเราก็ เราต้องเอาชนะคนนี้มันจะมีความรู้ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างใน นะเวลาที่เราเจอคนที่ด้อยกว่าเราก็จะเหยียบย่ำได้ นะพยายาม นะ แต่ถ้าเกิดว่า เรายังฟังครูบาอาจารย์ยังฟังพระธรรมวินัยอยู่ แสดงว่ามันยัง มันยังปรับมันยังอยู่ในเขต ยังอยู่ยังปลอดภัยอยู่ นะ แค่เส้นเหลืองยังไม่แดงนะยังยังอยู่ในเขตอยู่ นะ <laughs> นะมันเคยมีนะเมื่อก่อนเนี่ย นะเห็นไหมแบบ มาอยู่ก่อน วอล์ก นะนั่นหายตัวได้ด้วย นะคนนั้นหายตัวได้ด้วย เห็นใครนี่เทศหมดเลยเจอใครเดินผ่านในประเทศเรียกมาฟังธรรมอย่างเดียวเลย อยากให้เขาได้ฟังธรรม นะใครไม่ฟังคนนั้นเป็นมาร คนนั้นบาปเยอะ นะเรียกเขามาฟังธรรม นะ เวลาเขาถามคำถามเขาก็จะแย่งตอบ <laughs> ตอบแทนพระอาจารย์มากัน ตอบแทนเสร็จก็เทศแข่งด้วยนะเทศ แล้วเขาก็หายตัวได้ นะ วันนั้นมีสายเข้าโทรศัพท์เรา ฮัลโหล พระอาจารย์ ไม่รู้นี่เป็นพระถ้ำแจ้งหรือเปล่างั้น มาเดินแก้ผ้าอยู่กลางถนน เอาแล้วบัดเดียวสะท้อ แล้วก็โทรศัพท์ไปหาครูบานี่ครูบานี่ไปนั่งเบิ้งเนี่ย เลยไปหมู่บ้านนั้นแล้วนะ ไปตามดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง เขาก็ไปเรื่อยของเขานะ แต่ศรัทธาเขามีกำลังมาก คนพวกที่ปฏิบัติธรรมได้ขนาดนั้นนะคือคนที่มีกำลังของศรัทธามาก แต่ยังมีกรรมวิบากอยู่ ทำให้ ไม่เห็นสิ่งที่ควรเห็น นะสิ่งที่ควรเห็นก็ไม่เห็นสิ่งที่ควรรู้ก็ไม่รู้ เนี่ยมันมีกรรมวิบากมันเหมือนกับ มีบางสิ่งบางอย่างบังอยู่ ทั้งทั้งที่ควรสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นนะ เหมือนธรรมะที่พระเจ้าประกาศเอาไว้เนี่ยเปิดอ้าซ่าเลย ธรรมะเปิดอย่าง เปิดอย่างไม่เคยปิดเลยแต่ทำไมพวกเรากลับไม่รู้อย่างเงี้ยนะ มันมีบางอย่างที่มันบังเราไว้อยู่ นะ เรียกว่ากรรม นะกรรมกรรมวิบากของแต่ละคน นะแต่พอหลังจากคนเหล่านั้นกลับมา หลังจากเลยจากกรรมวิบากไปแล้วเขาก็ ประมาทเขาไม่ได้เขาก็จะเร็วกว่าคนปกติ พอเขาได้ผ่านเรื่องราวความอุตสาหะนั้นมาแล้ว นะ ตัวนี้ นะวิปัสสโน นะเราก็เคยเป็น นะถึงบอกเห็นไหมวันก่อนครูบาแมนตกใจนะ ไปเจอพระเดินจงกรม ล้ม ล้มทั้งยืน นะ ครูบาแมน เห็นแล้วแบบโอ้ตกใจเลยว่างั้น นะ ตะกี้ครู่อาจารย์ก็เป็นอย่างสี่บ่ครับภาษา เมื่อก่อนอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้เลยว่างั้น ว่า นี่แหละ เวลาที่มันอยู่คนเดียวเนี่ยมันไม่มีกัลยาณมิตรเนี่ยมันเลยโค้งไปเลย นะเลยโค้งจนกลายเป็นความเพียรกล้า นะความเพียรกล้าก็จะทำคือมันจะไม่หาความพอดีแล้วคือมันมีความสุข นะมันมีฉันทะในการปฏิบัติก็จะปฏิบัติอย่างเดียวลงมือปฏิบัติอย่างเดียวลุยอย่างเดียวเลยลุยอย่างเดียวจนไม่กลัวอะไรเห็นไหม จากความกระตือรือร้นเห็นไหมจากความจากคนปกติขี้เกียจขี้ค้านเหมือนเรานี่แหละ นะพอลงมือลงปฏิบัติทำไปเกิดศรัทธาอย่างลงไปเกิดเป็นความกระตือรือร้นทำไปทำมาเกิด นะกลายเป็นความกล้าเกิน นะวิริยะมันเกินไป นะ ถ้าตายก็ตายแบบโง่ๆได้ นะตัวนี้ ขึ้นอยู่กับกรรมวิบากด้วยนะบางคนก็ปฏิบัติเลยโค้งไปตายได้แบบโง่ก็มีเยอะนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีเยอะ นะที่เราเคยเล่าให้ฟังอ่ะ เอ๊ะทำไมเราไม่กลัวอะไรเลย เราเดิน มืดๆเนี่ยเราเดินไปไม่เปิดไฟเดินไม่กลัวอะไรเลยเหยียบอะไรก็เหยียบ จะโยนให้กรรมทั้งหมดเลยนะนะ อาศัยกรรมเลยว่างั้น ไปเจอฝูงลิง นะฝูงลิงทีเนี้ยเราก็อยากจะเห็นความกลัวมันไม่กลัวไง ทำไมเราไม่ไม่กลัวอะไรอยากจะไปดูว่ามันกลัวอะไรบ้างไหมเนี่ยมันกลัวเดินเข้าไปหาลิง นะเดินเข้าไปเดินเข้าไป ก็ไม่กลัวนะ ลิงมันก็เริ่มโกลาหลละ กระโดดไปกระโดดมาแล้วมันเหมือนกับว่าเราจะไปทำอะไรมัน เราก็เดินไปก็ดูใจตัวเองไปด้วยเดินเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป มันมีลิงตัวหนึ่งน่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม นะเหมือนมันจะมีหัวหน้ากลุ่มสองคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวนั้นมันมันจะมากัดเราแล้ว โอ้มันจะโจมตีเราแล้ว อีกนิดเดียว มันมีลิงอีกตัวหนึ่งมาสกัดพอดี เราระลึกขึ้นได้ว่าโอ้ถ้าโดนลิงกัดตายก็ ตายแบบงูๆเลย มันถึงเห็นโทษว่า มันเกินไปนี่หว่า อันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะ โอ้โดนลิงกัดตายแบบโง่นี่หว่า โอ้ตายแบบนี้ก็ไม่เท่อยู่ดี <laughs> ตายแบบโง่ๆก็ไม่เท่อยู่ดี นะ ก็เลยกลับมาอยู่ในที่มั่นกลับไปที่กุฏิเฝ้าสังเกตดู มาย้อนดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น อ๋อความเพียรเกิน นะ กับใจที่มันส่งออกไปภายนอก นะ <coughs> ความเพียรเกิน นะ กับใจที่มันส่งออกไปภายนอก คือจิตส่งออกนอกหมายความว่าไงคือมันตามเรื่องนั้น ตามอะไรมาเกิดปุ๊บมันตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลยโดยที่เราไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้ นะ เราต้องเรียนรู้อยู่กับตัวเองแล้วทีนี้ ถ้าเรียกว่าอย่าส่งจิตออกนอก นะรักษาตัวเอง แล้วก็บริหารจัดการตัวเองให้ ให้เป็นปกติ ยากนะบางคนเนี่ยใช้เวลาหลายปี นะต้องแบบต้องมีครูบาอาจารย์คอยบอกอ่า มันก็จะมีประเภทแบบเทศอย่างเดียว พูดอย่างเดียวประเภทนั้น ว่าเห็นหน้าใครก็จะเทศครูบาอาจารย์บอก อย่าเทศอยู่เฉยๆนะ ไม่ให้พูดนะก็จะบอกไม่ให้พูดให้อยู่เฉยๆให้ดูตัวที่มันดิ้นในใจเรา ลองดูซิสักปีสองปี